วันนี้ผมพามาไหว้พระกันที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วอยู่อำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์กันนะครับ วัดนี้สวยที่สุดของจังหวัดเพชรบูรณ์เลย แนะนำท่านผู้ชมที่ยังไม่เคยมาไหว้พระกันได้นะครับ ที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว เรามาไหว้พระพุทธเจ้าห้าพระองค์ องค์สีขาว และมาไหว้พระธาตุที่องค์มหาเจดีย์ และอีกอย่างนึงนะครับ จะมีเจดีย์ชเวดากองจำลองอีกด้วยนะครับ ท่านผู้ชมที่ยังไม่เคยเที่ยวและอยากจะเที่ยว หรือคนที่เคยเที่ยวแล้วไม่รู้ว่าจะไปไหน มาดูในช่องผมได้นะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการท่องเที่ยวครั้งต่อไปของท่านผู้ชม จากชื่อช่องไม่ไปไม่ถึง ช่วยติดตามกันเยอะๆนะครับ เราเข้ามาถึงเขาค้อกันแล้วนะครับ ตรงนี้ จะมุ่งหน้าไปพระธาตุผาซ่อนแก้วกันครับวันนี้ รถมาได้ทุกประเภทนะครับ เพราะว่าขับไม่ยากครับถนนกว้าง เส้นทางครับ อันนี้ผมขับมาแบบง่ายๆนะครับ เราจะไม่ขึ้นเขาค้อทางตัวอำเภอเพชรบูรณ์นะครับ เราจะขึ้นเขาค้อตรงแคมป์สนนะครับตรงนี้ ก็จะขับง่ายนิดนึงครับ ถนนสวยจริง โอ้โหถนน เฮ้ยคนนี้ถ่ายรูปครับ โอ้นี่ ทางเข้าวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วครับตรงนี้
ว้าวเก๋
โอ้ทาง ต้องชะลอนิดนึงนะครับเพราะทางมันชันนะครับ เรารถสวนมาด้วยนะครับให้ทางกันนะครับตรงนี้ ทางค่อนข้างแคบ เพราะตรงนี้ไหลทางจะไม่มีนะครับ จริงๆถ้าจะไป ร้านกาแฟชื่อดังตรงนู้นก็ ขึ้นทางปั๊มน้ำมันพีที จะเจอร้านกาแฟชื่อดังก่อน ร้านพิโนลาเต้ แต่วันนี้เราจะไม่ไปกันนะครับวันนี้เราจะเข้าไปไหว้พระกันก่อน โอ้นี่ครับร้านอาหารเป็นรูปไดโนเสาร์ครับโอ้ นะ นักช่างภาพ
ถ่ายรูปขึ้นอย่างเดียว
เออ
มันไม่ถ่าย ลง
ชิดซ้าย
ครับถึงแล้วครับ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว เบาๆเบาๆตรงนี้
อีก500 เมตร เลี้ยวขวา
โอ้นี่ก็เป็นที่พักเลยนะติดกันเลย <coughs> ร้านอาหารก็มีครับตรงนี้ จุดเด่นตรงนี้จะมีเซเว่นนะเซเว่นไม่เหมือนใครด้วย เซเว่นพระธาตุผาซ่อนแก้ว
อีก200 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
มาถึงแล้วครับ เนี่ยเดี๋ยวเลี้ยวซ้ายเข้าตรงนี้ โอ้โหคนเยอะอยู่นะครับวันนี้ เดี๋ยวนี่เข้าจอดรถ30 บาท ไปจอดไปเลี้ยวเลย ไปเสียค่าตอนออกเลี้ยวนี่เลี้ยวนี่ มาถึงลานจอดรถกันแล้วครับเดี๋ยวขอจอดรถกันก่อนนะครับ เราก็มาถึงกันแล้วครับวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว อันนี้ครับเป็นเจดีย์ อะไรเจดีย์เชเวดากองครับสร้างใหม่มานะครับอันนี้ โอ้ ยังสวยเหมือนเดิมครับ มาเขาค้อ7 ครั้ง เจดีย์ชเวดากอง ไม่เห็น เกือบโดนรถชนครับเพราะที่ เดินเพลิน
ไหลไปเหรอ ไหลไปเหรอ
องค์ พระเจ้าห้าพระองค์นะครับ พระองค์พระเจ้าห้าพระองค์ยังสวยเหมือนเดิมนะครับตรงนี้
Take off your shoes. Please put it on the shoe rack on the right hand side. Thank you very much.
ก่อนเดินเข้าพระมหาเจดีย์ เข้าพระมหาเจดีย์ กรุณาถอดรองเท้าของท่าน วางไว้ที่ชั้นวางรองเท้าด้านขวามือด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
Before walking into Phra Maha Chedi, please take off your shoes. Please. Before walking into Phra Mahachedi, please
เราก็มาไหว้
ก่อนเดินเข้าพระ
take off.
พระ
มหาเจดีย์กรุณาถอด
มหาเจดีย์ที่ ธาตุผาซ่อนแก้วกันนะครับวันนี้
ท่านวางไว้ที่ชั้น
ပေါ်မှာသေချာ
คะ
พระพุทธเจ้าห้าพระองค์
ပေးလို့
ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวเราไป ไหว้บนพระมหาเจดีย์กันก่อนนะครับ
ท่าน วางไว้ที่ชั้นวางรองเท้าด้านขอบคุณมากค่ะ
ไปกันครับ ไปไหว้พระธาตุผาซ่อนแก้วกัน ด้านในนะครับ ตุ๊กตาไทยครับ โอ้ เราก็มาไหว้ พระธาตุผาซ่อนแก้วกันนะครับวันนี้ <coughs> มีชาวต่างชาติมาทำบุญกันด้วยนะครับ นี่ครับ ปลามังกร โอ้ตัวใหญ่มากครับโอ้ เราไม่เคยเดินขึ้นมาบนนี้เลยนะครับ เป็นครั้งแรกครับ ผมมา ทั้งหมด ครั้งนี้ครั้งที่7นะครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับที่ได้ขึ้นมาบนนี้ครับ โอ้ ตรงนี้เขาห้ามขึ้นนะครับ อ๋อเพิ่งทำเสร็จครับจริงๆก็เคยขึ้นมาครับแต่ตรงนี้เขาเพิ่งทำเสร็จครับ สวยงามวิจิตรมากเลยนะครับ โอ้โห นี่ครับตรงนี้ครับ สวยงามมากจริงครับตรงนี้ เชิญชมมันต่อนะครับโอ้โห ลวดลาย อันนี้ผมพูดตรงๆเหมือนวัดพระแก้วเลยนะครับ สวยจริงครับ น่าจะใช่วัดพระแก้วนะครับผมไม่มั่นใจนะครับ อันนี้องค์พระศรีวลีนะครับ สวยจริงครับตรงนี้ สวยงามมากจริงครับรูปถ่าย รูปวาดนะครับ จริงๆนะครับอยากขึ้นไปบนนี้ครับแต่ว่า จริงต้องห้ามนะครับ นี่ครับห้ามขึ้นนะครับ ในเมื่อเขาไม่ให้ขึ้นเราก็อย่าขึ้นนะครับไม่ได้นะครับนอกนะครับ ตรงนี้จะเป็นพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ กระเบื้อง ลาย โบราณนะครับสวยงามมาก สวยงามมากจริงครับตรงนี้ แล้วเราก็มา เจดีย์ชเวดากองกันแล้วครับ เราก็มาเจดีย์ชเวดากองครับตรงนี้ โอ้ย เราเดินไปได้ไหมเอ่ย เดี๋ยวเรามาเดินครับเจดีย์ชเวดากอง อ๋อเขายัง เสร็จไม่สมบูรณ์นะครับ ในชีวิตหนึ่งครั้งนะครับเราอยากมาเจดีย์ชเวดากองมากนะครับ ซึ่งอยู่ในประเทศพม่านะครับ อยู่คู่เจดีย์องค์นี้ครับ สวยมากครับ จะเดินวนหนึ่งรอบนะครับ ในชีวิตผมอยากไปเที่ยวอยากไปไหว้ เจดีย์ชเวดากองที่พม่านะครับอยู่ย่างกุ้ง แต่เราไม่มีโอกาสไปครับ เนื่องด้วย ทั้งสงครามแล้วก็ ในประเทศพม่านะครับแล้วทุนทรัพย์ผมไม่มีครับ <laughs> ก็เลยไม่ได้ไปนะครับ เรามาไหว้ที่พระธาตุผาซ่อนแก้วกันได้ครับตอนนี้ สวยจริงๆครับ องค์พระเจดีย์ สะท้อนกับแสง สวยงามมากจริงครับ อยู่กับเจดีย์องค์เก่านะครับมหาเจดีย์นี่ก็สวยมากครับ จริงๆเขายังบูรณะไม่สำเร็จนะครับยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ อีกนิดนึงครับตรงนี้ โอ้เมื่อกี้เรามา จุดตรงนั้นนะครับ แล้วเราจอดรถเสร็จ เลยขึ้นยากเลยครับ ก็เลยวนกลับมาอีกทางหนึ่งครับ เดี๋ยวเราไปไหว้มหาเจดีย์ก่อนครับด้านบน ไปมหาเจดีย์กันต่อครับ ตรงนี้เหมือนจะ น่าจะเข้าไม่ได้นะครับ เป็นเขตห่วงห้ามของทางวัดนะครับ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนะครับ ลวดลายกระจก กระเบื้อง สวยงามจริงครับเนี่ยครับ โอ้โห เราจะเดินขึ้นไปข้างบนอีกชั้นหนึ่งนะครับ น่าเป็นชั้นสูงสุดแล้วนะครับชั้นนี้ ก็จะเห็นองค์พระเจ้าห้าพระองค์นะครับ ชัดเจนมาก อากาศเย็นมากนะครับนี่ขนาด แดดร้อนๆนะครับโอ้โหแต่ลมเย็นมากจริงครับ โอ้แล้วก็วนมา ตรงเจดีย์เชเวดากองอีกแล้วครับ มุมนี้เป็นจุดสูงสุดแล้วนะครับ จุดไกลๆนู่นเขาจะเป็นกังหันลมครับ แต่มันไกลมอง กล้องผมซูมไม่เห็นนะครับเดี๋ยวให้ซูมให้ดูครับ นู่นครับกังหันลม โอ้ไกลอยู่ครับ ซูมกลับก่อนโอเค <coughs> ตรงนู้นนะครับเป็น ร้านกาแฟพี่โนลาเต้ครับแต่วันนี้ ผมเคยไปมาหาหลายหนแล้วครับรอบนี้อาจจะไม่ไปหานะครับเพราะว่า ไปกินกาแฟหลายรอบแล้วครับ <laughs> อาจจะไม่ได้ไปนะครับพี่โนลาเต้ ไม่ต้องเสียใจนะครับเดี๋ยวรอบหน้ามาใหม่ครับอาจจะไปครับ เพราะผมมาที่เนี่ย7 หนแล้ว ผมไปพี่โนลาเต้5 หนครับ <laughs> รอบนี้ ไปที่อื่นบ้างครับ <laughs> ไปกันไหว้ พระเจ้า ฝั่งพระเจ้าห้าพระองค์นะครับ
ก่อนเดินเข้าพระมหาเจดีย์
พระธาตุอินแกวนนะครับตรงนี้ แล้วก็ไปถอดรองเท้ากันตอนอันนี้นะครับ ทุกท่านที่จะมาต้องถอดรองเท้า กันไว้ด้านนอกนะครับ เราก็เดินขึ้นกันไปไหว้พระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับในพุทธกัปนี้ สวยงามมากจริงครับ เราก็ มาไหว้พระพุทธเจ้าห้าพระองค์กันใต้อาคารนะครับ คนมาไหว้กันเยอะมากเลยครับวันนี้ อันนี้เป็นภาพ ไฮไลท์นะครับ คนที่มาไหว้เยอะมากครับตรงนี้ โอ้ย เยอะจริงครับ โอ้โห อันนี้สวยมากครับวิวนี้ เนี่ยครับคนมาไหว้เยอะมากครับ เรามาถ่ายกับ สไลด์ของทางวัดนะ อันนี้ แม่ผมถ่ายเองนะ วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วโอ้ นี่ก็อีกอันนึงครับสวยมากครับ กันขึ้นไปไหว้พระพุทธเจ้าห้าพระองค์กันด้านบนนะครับอันนี้ เป็นครั้งแรกครับที่ ได้เดินขึ้นมาบนนี้ครับทุกครั้งจะไม่ได้เดินขึ้นมาบนนี้นะครับเพราะว่า ยังสร้างไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ โอ้ยสวยจริงครับ แล้วก็ไปไหว้พระกันด้านในนะครับ พระนอนครับองค์ใหญ่ เราสามารถบูชา ของทางวัดไป บูชาได้นะครับ โอ้เนี่ยครับ เป็น พระเจ้าห้าพระองค์นะครับ ในพุทธกัปนี้ สายสิญจน์แล้วก็ หลายอย่างครับ เรามาไหว้พระกันนะครับ สมเด็จพระปฐม รูปเสด็จพ่อรัชกาลที่5นะครับ บรรยากาศโดยรอบ กลางวันก็ เย็นพอสมควรนะครับตรงนี้ น่าจะเย็นตลอดทั้งวันนะครับตรงนี้ อากาศดีมากครับ ตรงนี้จะเป็นสวนหย่อมของ ทางวัดนะครับ เราก็ลงมาสวนหย่อมของทางวัดนะครับตรงนี้สวยมากครับ โอ้ย จัดได้วิจิตรงดงามมากจริงครับ นะครับจะเป็นน้ำตก ชีวิตเป็นไงบ้าง ประชาสัมพันธ์จากทางวัดนะครับ นกยูงครับนกยูง เราเตรียมตัวเดินทาง ไปหาที่พักกันก่อนนะครับ ผมขอจบทริปนี้ตรงนี้นะครับแล้วมาดูกันว่า EP หน้า ผมจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวไหนกันต่อนะครับ สวัสดีครับ